ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทาริกแลมตี แบ็คขวาที่เติบโตมาจากอาคาเดมี่คอบแฮมกล่าวชื่นชมริสเจมส์พร้อมอวยพรให้อดีตเพื่อนร่วมทีมอาคาเดมี่รายนี้ประสบความสำเร็จต่อไป
รับ iPhone สิบสาม Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค เค เก้า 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 ที เอช หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
ทาริกย้ายจากเชลซีไปร่วมทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ โดยก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเพิ่งได้โอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้สิงห์บลูในเกมเยือนอาร์เซนอล ทอล์กสปอร์ตหยิบยกบทสัมภาษณ์ของดีอาร์กุสซึ่งเผยบทสัมภาษณ์ของแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ได้กล่าวถึงเจมส์ที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่สิงโตน้ำเงินครามด้วยกัน ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ครั้งหนึ่งเคยผ่านที่ที่ดีที่เปิดโอกาสให้ผมได้พัฒนาฝีเท้าผมขอบคุณพวกเขาครับแลมตีกล่าว แต่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันถึงเวลาแล้วในการหาโอกาสลงเล่นให้ได้ต่อเนื่องและพยายามทำให้ผลงานของตัวเองก้าวไปอีกขั้นและพัฒนาเรื่องแบบนี้ต่อไป ตอนที่ผมอยู่ที่เชลซีริสเจมส์อยู่ในทีมต่างอายุกับผมเขาให้คำแนะนำดีๆให้ผมนะผมแฮปปี้ที่เห็นเขาทำผลงานออกมาได้ดีและหวังว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อะคาเดมี่เชลซีเป็นอะคาเดมี่ที่ดีนะครับที่นั่นพร้อมให้อุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างที่จำเป็นต่อการพัฒนาฝีเท้าของแต่ละคน มีนักเตะหลายๆคนอยู่ในจุดนั้นที่นั่นมีนักเตะอยู่ไม่น้อยที่ก้าวไปสู่ระดับต่อไปได้อย่างดี รังนิกถึงทูเคิลความสำเร็จที่สร้างร่วมกับเชลซีราฟ รังนิกกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกย่องอิมแพคสำคัญของโธมัส ทูเคิ่ลภายหลังที่ก้าวเข้ามาคุมทัพสิงห์บลูใกล้ครบหนึ่งปี รังนิกย้ายมาคุมแมนยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเกมแรกยังเป็นทางการที่เขาคุมปีศาจแดงพาต้นสังกัดใหม่เปิดบ้านเฉือนชนะคริสตัลพาเลส จากบทสัมภาษณ์ผ่านเมโทนายใหญ่ประสบการณ์สูงชาวเยอรมันได้ชื่นชมแนวทางการทำทีมของทูเคิ่ลซึ่งเคยเป็นอดีตลูกทีมสมัยร่วมงานกันที่ เอส เอส วี ยู แอล เอ็ม สิ่งที่โทมัส ทูเคิ่ลทำในช่วงสี่เดือนแรกกับเชลซีนั้นเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากจริงๆ ราฟระบุ ถ้าเกิดมีใครมาถามมาเรียนากรานอฟสกายาหรือโรมันอับบาโมวิชว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น หรือถ้าใครก็ตามลองคิดคร่าวๆว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรพอเป็นแบบนี้ก็คือน่าเหลือเชื่อจริงๆ การคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกจบอันดับท็อปสี่ในลีกและตอนนี้ก็อยู่ในกลุ่มทีมนำถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เซาแธมป์ตันยืนยันการเซ็นสัญญากับวิลลี่กาบาเยโรนายทวารจอมเก่ามาร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นต์เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ทัพนักบุญเพิ่งมาเสียมือหนึ่งอย่างอเล็กซ์แม็กคาที่จะอาการบาดเจ็บแฮมสตริงระหว่างเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเสมอกับไบรตันหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในขณะที่แบ็กอัพอย่างเฟเซอร์ฟอสเตอร์ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่เช่นกันทำให้พวกเขาเหลือเพียงแฮร์รี่ลูวิสมือสามวัยยี่สิบสามปีที่ยังไม่เคยลงสนามในพรีเมียร์ลีกเป็นตัวเลือกเดียวเท่านั้น ทางสโมสรจึงตัดสินใจเซ็นสัญญากับนายทวารฟรีเอเย่นต์วัยสี่สิบปีที่เพิ่งแยกทางกับเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์มาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะสั้นจนถึงวันที่ห้ามกราคมปีหน้า กาบาเยโรถือว่าเป็นนายด่านที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกหลังอยู่กับทีมท็อปอย่างแมนซิตี้และเชลซีตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา และมีแชมป์ติดมือมากมาย ทูเคิลเผยตำแหน่งที่ซาอูลอาจได้ลงเล่นและซีเยกอยู่จุดไหนในแผนการทำทีมของเขา เฮดโค้ชของเราเคยเปรยไว้ว่าอาจมีออปชั่นอื่นให้กับซาอูลซึ่งเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้าย และเผยว่าตอนนี้เขาได้ทดลองไอเดียดังกล่าวในการฝึกซ้อม ซาอูลโดนใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็มีความเหนียวๆที่จะเล่นอย่างเต็มที่ในจังหวะการเข้าปะทะ ซึ่งจากเหตุผลนี้ทำให้เขาขาดเรื่องร่างกายไป ทูเคิลกล่าว เพราะว่าเขาไม่อยากเสี่ยงโดนใบแดง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีในคืนนั้นที่เราจะไม่เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่า ผมคิดว่าเขาสามารถเล่นเป็นวิงแบ็กให้กับพวกเราได้นะ แม้ว่าเราจะมีเกมที่ข่มคู่แข่งและเล่นเกมรุก เพราะว่าเขามีจุดเด่นด้านการเติมเข้ากรอบเขตโทษ เขาแข็งแกร่งมากในการจบสกอร์ แล้วก็กะจังหวะการเติมไปที่เสาไกลเพื่อเล่นลูกโหม่งได้ดี บางครั้งเราก็ทำแบบนี้ในการฝึกซ้อม นั่นเป็นเหตุผลที่เราคิดว่าเขาอาจจะทำได้ดี และบางทีในเกมถัดๆไปเราจะลองดู เพราะว่าเบน ชิลเวลล์ต้องพักยาว แล้วก็มีการแข่งขันมากมายที่จะโถมเข้ามา บางทีเราคงไม่สามารถปล่อยให้ทุกๆนัดตกเป็นภาระของมาร์กอส อลอนโซเพียงคนเดียว หลังจากช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่หยุดชะงักไป ซีเยกยิง สอง ประตูพร้อมทำอีก สอง แอสซิสต์ในเดือนที่ผ่านมา ตามคำให้สัมภาษณ์ของทูเคิล ปีกชาวโมร็อกโกอยู่ในตำแหน่งที่ดีและอยู่ในใจของเขายามเลือกทีม ผมชอบเขา ผมรู้สึกได้เลยว่าตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นแล้ว เขาต้องใช้เวลานานเลย เขาเจอกับความยากมาตลอดจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ แต่ผมรู้สึกได้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขามอบให้ มันไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากระดับท็อปของเขา ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นเยอะ และผมเองก็สัมผัสได้ เขามีรอยยิ้ม เขามีความสุข เขาตัดสินเกมได้ ตอนนี้เขามีอิทธิพลสำคัญจากม้านั่งในเกมกับเลสเตอร์และวัตฟอร์ด เรามีอีกสองนัดในระหว่างเกมพวกนั้นที่เขาลงเป็นตัวจริง การแข่งขันกับยูเวนตุสและแมนยูไนเต็ดนะ ฮาคิมอยู่ในสภาพร่างกายที่ดี เขากำลังทำผลงานได้ดี และมีจิตใจที่ดี เราต้องการให้เขาเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลสำคัญ ผลการจับสลาก เอฟ เอ คัพรอบสาม เชลซีจะเผชิญหน้ากับเชสเตอร์ฟิลด์ในการแข่งขัน เอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพรอบสามของฤดูกาลนี้ ช่วงต้นปีหน้าเดอะบลูจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงเนชั่นลีกซึ่งเอาชนะซัลฟอร์ดซิตี้จนผ่านมาถึงรอบนี้ การจับสลากซึ่งสโมสรจากพรีเมียร์ลีกและ อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพเข้าร่วมรายการมีขึ้นเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาจากเวมบลีย์ เชลซีมีเป้าหมายในการลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นสมัยแรกตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งจุดโทษของเอเดนอาซาทำให้พวกเราเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับรอบ สาม เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เชลซีพบกับมอร์คอมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยประตูของเมสัน เมาท์ ติโม แวร์เนอร์ คาลัม ฮัสซัน โอดอย และไค ฮาแวร์ตซ์ ทำให้พวกเราถล่มไป สี่ต่อศูนย์ จนผ่านเข้าสู่รอบ สี่ การแข่งขันจะเกิดขึ้นในระหว่างสัปดาห์ของวันที่ เจ็ดถึงสิบ มกราคม ซึ่งจะมีการยืนยันในเร็วๆนี้ ผลการจับสลาก เอฟ เอ คัพรอบ สาม เบอร์แฮมวูดหรือเซนต์อัลบานพบ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดัน โยวิลทาวน์พบ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ สโต๊กซิตี้พบเลตันโอเรียน สวอนซีซิตี้พบเซาท์แฮมป์ตัน เชลซีพบเชสเตอร์ฟิลด์ ลิเวอร์พูลพบชูบรีทาวน์ คาร์ดิฟซิตี้พบเพรสตันนอร์ทเอนด์ โคเวนทรีซิตี้พบดาร์บี้เคาน์ตี้ เบิร์นลีย์พบฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบไบรตัน คิดเดอร์มินสเตอร์แฮร์ริเออร์พบเรดดิ้ง เลสเตอร์ซิตี้พบวัตฟอร์ด แมนฟิลด์ทาวน์พบมิดเดิลสโบร ฮาร์เทิลพูลยูไนเต็ดพบแบล็กพูล เฮาซิตี้พบเอเวอร์ตัน บริสตอลซิตี้พบฟูแล่ม ท็อตแนมฮอสเปอร์พบมอร์คอม มิลวอลพบคริสตัลพาเลส พอร์ตเวลพบเบรนท์ฟอร์ด สวินดอนทาวน์พบแมนซิตี้ วีแกนแอตเลติกพบแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ลูตันทาวน์พบฮาโรเกตทาวน์ เบอร์มิงแฮมซิตี้พบพลีมัธอาร์ไจล์ แมนยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่า วูฟพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบแคมบริดจ์ยูไนเต็ด บาร์นสลีย์พบอิปวิชทาวน์หรือบาโร ปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดพบบริสตอลโรเวอร์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบลีดยูไนเต็ด ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์พบลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ด ชาลตันแอตเลติกพบนอริชซิตี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบอาร์เซนอล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ